Was your command until you land out of love. Tell myself I'm free. Got a change of living just for me. No need to hurry home
โอ้โห
now
หยุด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 ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
gone.
ตรงปากทุกคำ lip sync ได้ยังกับตัวเองร้องเองเลย เพราะอะไรคะ เพราะศิลปินท่านนี้คือตัวมิตรเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า cover เพลงแล้วมันออกมาเพราะปัง อันนี้ก็พอพอฟังได้นะ แล้วสามารถอัปโหลดลง ยูทูป มีภาพประกอบสวยงามได้เลย ข้อสอบ final ง่ายมากเลยนักเรียน แค่ใช้ความชอบของเรานะคะ เลือกบทเพลงที่เราชอบ แล้วให้นักเรียนคิด ให้ตรงกับภาพเนื้อเพลงที่เราเลือกมา เพลงที่เราเลือกมาเราจะต้องร้องเองนะคะ เดี๋ยวมิตรจะแนะนำร้องอย่างไร ให้เอาไปใส่เนื้อเพลงได้ แล้วมีวิธีการเลือกอย่างไร เลือกเพลงอย่างไร ทำเพลงอย่างไรให้ดูเป็นมืออาชีพเลยนะหนึ่งคุณสามารถนำเพลงที่คุณร้อง เอาไปทำมิวสิกวิดีโอได้ โดยให้คะแนนจากการแทนค่าความหมายของเนื้อเพลงให้ตรงกับภาพ สอง สามารถใช้แอปในมือถือง่ายๆตัดต่อ เป็นคลิปวิดีโอได้ง่ายๆ และสามารถนำเผยแพร่ลงเป็น YouTube ได้ แล้วก็แชร์ผ่าน Facebook ได้นะคะ เป็นข้อสอบง่ายๆที่เราจะทำแอปตัวแรกที่นักเรียนต้องมีนะคะ ใช้แค่มือถือแค่เครื่องเดียวเอง แอปตัวแรกก็คือแอป Canva นะคะ แอป Canva เครื่องนี้ ให้นักเรียนโหลดแอป wesing ไว้เลย เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะนี่นะคะ เป็นแอป wesing แอปสาม ซึ่งทุกคนก็มีอยู่แล้ว ง่ายๆในมือถือก็คือ YouTube นะคะ เรามี Gmail สมัคร YouTube อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราลง YouTube และสุดท้ายก็คือ Facebook ซึ่ง Facebook นักเรียนเรียนกับมิตรอยู่แล้ว อัพงานส่งอยู่แล้วก็คือ Facebook นะคะ เราจะใช้แอปทั้งหมด สี่ ตัวในการส่งงานชิ้นนี้กัน โดยให้นักเรียนไปเลือกบทเพลงที่ชอบมาหนึ่งเพลง มั่นใจว่าเราร้องได้แน่ๆ มาหนึ่งเพลงแล้วทำการ cover เพลงตัวเองในแอป wesing เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลย แอป Canva เนี่ยเหมาะที่จะใช้กับมือถือนะคะ แล้วก็คอมพิวเตอร์ มือถือก็ใช้ได้ทุกรุ่น ให้เราไปโหลดแอป Canva ไว้นะคะ แล้วไปเลือกสร้างผลงานนะคะ โดยกำหนดให้เลือกงานที่มีขนาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขนาด ห้าร้อยคูณห้าร้อย พิกเซลนะคะ ห้าร้อยคูณห้าร้อย พิกเซล เรากำหนดรูปแบบไว้แค่ ห้า ภาพพอนะคะ เพลงที่ดีเราจะไม่มีภาพเยอะ เอาภาพที่เราคิดว่าเป็นภาพที่ตรงกับเนื้อหา ไหนน่ะเป็นรูปแบบของ เป็นรูปแบบของเพลงที่แสดงถึงอารมณ์ อารมณ์ที่ค่อนข้างจะผิดหวังในความรักนะคะ แล้วสื่อไปถึงการที่ตัวตัวนักร้องเนี่ย หรือตัวศิลปินเองบอกว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ในโมเมนต์ของผิดหวังเศร้า แล้วสูญเสียคนรักหรืออาจจะเลิกร้างกันไป ทำให้เขาเจ็บ เจ็บเข้าไปในหัวใจ เหมือนถูกมีดกรีดเข้าไปตรงกลางใจ ดังนั้นภาพที่เราหาได้ก็จะต้องเป็นแนวผิดหวังนิดนึง ซึ่งตัวอย่างที่เอามาเราใช้สัญลักษณ์นำเลยคือมีดนะคะ ก็เลยเลือกภาพมีดมา สุดท้ายเราเป็นตัวเราเป็นศิลปิน เรามีภาพเกี่ยวกับแนวเพลงของเราทั้งหมด ห้า ภาพนะคะ แล้วศิลปินก็เลือก ซึ่งเป็นตัวเราเองในตัวอย่าง Lee ร้อง Lee ก็จะเลือกรูปของ Lee มาหนึ่งรูปที่คิดว่าสวย <laughs> อ่าไม่สวยก็เอาได้ อ่าเอารูปที่เราพอใจลงมาหนึ่งรูปนะคะ จากคลิปนี้เราก็ตัดต่อเสร็จ ใช้ Canva เลือกรูปไป โดยใช้โหมดภาพถ่ายหานะคะ แล้วเราก็เลือกรูปลงไปเลยค่ะ เลือกรูปลงไปเลยเนาะ วางภาพปรับภาพให้อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัส การดึงภาพเราก็มาเช็คเนื้อหาของเพลงก่อน การที่จะทำเพลงออกมาให้น่าสนใจ เราจะต้องมีเนื้อหาภาพที่มันดึงดูดกับเนื้อเพลงนะคะ ให้มันไปในทิศทางเดียวกัน เนื้อเพลงมีอยู่ว่า You touch my life ที่รักจ๊ะ <laughs> ที่รักจ๊ะ เธอสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของฉันไหมอ่า อะไรที่มันเป็นเนื้อหากว้างๆเราไม่ต้องเอามาใส่ เราเอารวมๆเลย ต้องบอกว่าถ้าเราคิดไม่ออกไปที่ท่อนฮุก อ่า ไปที่ท่อนฮุกเลย ฟังอย่างนี้เลย ไปดูซิว่าตรงที่เขาร้องซ้ำๆ มันคือเนื้อสำคัญ ถ้าเราจะเอาเนื้อเรื่องทั้งหมดตั้งแต่เขาร้องอันแรกก็คงจะหาภาพเป็นร้อยภาพ เอาแค่เนื้อจากเพลงนี้ท่อนฮุกก็คือว่า Knife cut like a knife How will I ever heal I'm so deeply wounded night ซึ่งท่อนฮุกของแต่ละเพลงเนี่ยมันจะบอกเนื้อหาตรงที่สำคัญไว้แล้ว คือ knife cut like a knife เราจะไปบอกว่ามีด ฉันโดนมีดเฉือนมันก็ไม่ได้ มันไม่เป็นศิลปะขนาดนั้น เราต้องมาตีความหมายให้มันละเมียดหน่อย ก็แปล แปลก็คือไปขอยืมจากเว็บมาอีกที เดี๋ยวจะขึ้นของเว็บให้นะคะ ใช้เครดิตของเขาอีกทีนะคะ ก็คือมันช่างเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกิน เหมือนถูกคมมีดกรีด กรีดเข้าไป กรีดเข้าไปลึกมาก แล้วฉันจะเยียวยาตัวเองยังไง แสดงว่าความรักที่เขาสูญเสียไปนั้นมัน มันเจ็บมาก
You touch
มันเจ็บเหมือนเอามีด
my life
กรีด ดังนั้นรูปภาพที่ได้เนี่ย ก็จะต้องเกี่ยวกับมีด แล้วก็เกี่ยวกับความเจ็บปวดนะคะ
with your softness
ซึ่งภาพที่หามาจะเน้นเป็นผู้หญิง
in the night.
เพราะว่าเมื่อเป็นคนร้องเราถึงใช้ตัวอย่างของผู้หญิงเนาะ เราก็แทนค่าตัวเอง เราไม่ต้องไปเอาแทนค่าเพศไหน เอาใกล้ตัวง่ายๆ เมื่อเราได้ภาพเสร็จ เมื่อเราได้ภาพเสร็จแล้วนะคะ บันทึกรูปเข้ามือถือเราเลยนะคะ ในคลิปก็จะสอนการบันทึกนะคะ บันทึกก็คือเราสามารถบันทึกเป็นไฟล์ JPEG ได้เลย ส่งออกไปแล้วก็บันทึกไว้ในเครื่องได้เลย สัก ห้าถึงหก รูปนะคะ จากนั้นเราไปที่แอปอีกตัวเลย ตัวนี้สำคัญมากเลย แอป V V ดูป่ะ แอป wesing แอปที่พวกคุณต้องร้องเพลงนั่น แอปตัวนี้มาแรงมากนะคะ ในช่วงโควิด เพราะไม่คนคนที่อยู่บ้านไม่ทำอะไรก็ร้องเพลงนะคะ แอปตัวนี้จะเป็นอย่างไรเรามาดู แอปตัวนี้ก็คือสามารถดาวน์โหลดด้วยมือถือคอมพิวเตอร์ มือถือทุกรุ่นเหมือนเดิม ในแอปตัวนี้เราจะทำการร้องเพลง เมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วในส่วนนี้ส่วนสมัครของตัวแอปทุกคนน่าจะทำเป็นนะคะ เรามาเจาะประเด็นเลยว่าถ้าเราร้องเพลงนี้แล้วจะไปยังไงต่อ อ่ะ ก็ไปเลือกเลยนะคะ ไปเลือกเพลงที่เราทำการ cover เลยค่ะ เราก็เลือกเลยค่ะ จากนั้นเราร้องเลยค่ะ <laughs> ร้องไปเลยค่ะ เดี๋ยวร้องให้ฟังนะคะ เราก็ร้องไป ซึ่งมันจะง่ายตรงที่ว่าจะมี จะมีนะคะ เส้นแสดง ให้เห็นว่าเราร้องถูกคีย์ไหมอ่า เราร้องถูกคีย์ไหม ซึ่งเราสามารถจะโพสต์ออนไลน์ได้นะคะ หรือเราจะร้องจนคะแนนเราดีจนพอใจแล้วก็ได้นะคะเนี่ยมันอันนี้ไม่ได้ว่าดีนะคะ
You touch my life
เอาเป็นแบบพอฟังได้
with your softness in the night.
My wish was your command until you land out of love. Tell myself I'm free. Got a chance of living just for me. No need to hurry home now that you're gone. Night cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so
ร้องไปเรื่อยๆเลยค่ะร้องจนเราพอใจนะคะไม่พอใจก็ร้องไปเถอะค่ะร้องเสร็จคะแนนมันจะขึ้นมาตอนจบนะคะคะแนนจะขึ้นมาตอนจบ ซึ่งทุกคนก็น่าจะใช้เป็นนะคะแล้วก็เหมือนร้องเล่นเกมอะค่ะให้ให้ให้เสียงมันตรงกับ ช่องเส้นเสียงของมันถ้า perfect ก็จะได้คะแนนเยอะนะคะ เมื่อร้องจบเสร็จปั๊บ ทำอย่างไรต่ออ่ะไปดูนะคะ คะแนนจะขึ้นเลยว่าเราได้เท่าไหร่ ซึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องคะแนนค่ะเอาแค่เรื่อง เราพอใจก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ จากนั้น ในจังหวะที่ แกลเลอรี่ของเราเนี่ยเมื่อเราได้ภาพมาแล้วใช่ไหมคะได้ภาพมาแล้ว มันจะถูกอัปโหลดขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราเลยนะคะขึ้นมาให้ให้เห็นเลยเราก็เลือกไปเลยอยากได้ภาพไหน อ่าเราก็ ตั้งชื่อเพลงให้มันเก๋ๆนิดนึงให้มันดูน่าสนใจ จากนั้นเราก็โพสต์เลยค่ะโพสต์โพสต์ลงไปเลยค่ะอ่าเราก็โพสต์ลงไปเลยนะคะ ก็โพสต์ลงไป มีความมั่นใจเลยค่ะโพสต์ลงไปเมื่อคลิปของเราออนไลน์แล้วเมื่อไหร่ นั่นแหละเป็นเรื่อง <laughs> ทุกคนจะเข้ามาฟังแล้วก็ชื่นชม เราสามารถแชร์ได้เลยนะคะแชร์ให้เพื่อนได้เลยแต่ณจุดๆนี้เมื่อเราแชร์ไปแล้ว เราสามารถจะทำอย่างไรต่อได้ไหมได้เลยนะคะได้เดี๋ยวจะไปสอน อีกขั้นตอนหนึ่งเนาะหลังจากที่เราโพสต์เพลงเราไปแล้วนะคะเพลงเราก็จะอยู่ใน อัลบั้มเพลงนะคะเราก็กดเข้าไป นะคะ เราจะสังเกตว่าเพลงของเรา จะมีภาพที่อยู่ในแกลเลอรี่นะคะ ภาพที่อยู่ในแกลเลอรี่จะตรงกับภาพของเราเลยนะคะไล่ไปเรื่อยๆภาพจะตรงกับภาพของเราเลยนะคะซึ่ง มิสกำหนดให้ว่ามีภาพทั้งหมด สี่ถึงห้า ภาพให้ตรงกับเนื้อหาท่อนฮุกของเรา แล้วก็ใส่ภาพตัวเองไปนิดนึง ให้เป็นเกี่ยวกับตัวเองนิดนึงนะคะ จากนั้นเราจะไปดึงไฟล์เสียงเพลงที่เราร้องไว้กันเลยนะคะ ขั้นตอนก็คือให้นักเรียนสไลด์ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ด้านล่างสุดจะมีคำว่าเพิ่มความเห็นนะคะ มีคำว่ากดถูกใจเป็นสัญลักษณ์มือ ลูกศรชี้ไปทางด้านขวา มีกล่องของขวัญ ร้องเพลงไมค์สีแดง ให้นักเรียนกดลูกศรเลยค่ะ กดลูกศรเลยนะคะ กดลูกศรเสร็จแล้ว จะมีคำว่าแชร์เพื่อน เลือกกดตรงคำว่าคัดลอกลิงก์ กดหนึ่งครั้งเลยค่ะ กดหนึ่งครั้งนะคะ ลิงก์ของเราก็จะอิฟไว้ในใจก่อนว่าเราคัดลอกแล้ว จากนั้นปิดเครื่องเลือก Google นะคะ พิมพ์คำว่า wesing download เอ็ม พี โฟร์ กดเข้าไปในเว็บไซต์นี้นะคะ นำลิงก์ที่เรา Copy วางลงไป ดาวน์โหลด เว็บไซต์จะทำการดาวน์โหลดให้เรากดไปที่ดาวน์โหลด Audio เลยค่ะ เราจะได้ไฟล์เสียงขึ้นมานะคะ เมื่อได้ไฟล์เสียงขึ้นมาแล้ว กดเครื่องหมายส่งออก เซฟไปยัง Drive ของเราเลยนะคะ เลือกบัญชีอีเมลของเราแล้วทำการอัปโหลดไฟล์เสียงลงไป ไฟล์เสียงเราก็จะถูกเก็บไว้ใน Drive ของเรานะคะ เมื่อนักเรียนได้ไฟล์เสียงมาแล้ว เราจะนำไฟล์เสียงที่เราอัปโหลดไว้นะคะ ไปที่อัปโหลดไฟล์เลยค่ะ จะอยู่ในหัวข้อตรงที่เสียงนะคะ ไฟล์เสียงจะถูกเก็บไว้ จากนั้นนักเรียนดึงไฟล์เสียงของเราลงมาวางในเพลงของเราได้เลยนะคะ เพลงก็จะอยู่ในคลิปวิดีโอของเรานะคะ อันนี้มิดวางไว้แล้วบ้างนะคะ สีฟ้านี่จะเป็นไฟล์เสียงที่เราอัปโหลดมาจากแอป wesing นะคะ เป็นการจบขั้นตอนการใส่เสียงใส่ภาพนักเรียนสามารถอัปโหลดเป็นคลิปวิดีโอส่งใน YouTube ได้เลยค่ะ งานนักเรียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนดาวน์โหลดเป็นวิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ นะคะ อัปโหลดลง YouTube ตัวเองเลยนะคะ แชร์มาที่ Facebook ของตัวเองนะคะ จากนั้นส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ของวิดีโอ YouTube ตัวเองมาที่ Messenger ของมิตรนะคะ มิตรจะรอตรวจงานของนักเรียนอย่างมีความสุขเลย ขอให้นักเรียนสนุกกับการร้องเพลง และสนุกกับทำงานชิ้นนี้นะคะ รอชมอยู่นะคะ